โอเคครับผมครับสวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผมวันนี้นะครับผมวันนี้ก็มีคันสายเบาๆสายอ่อนๆเข้ามานำเสนอนะครับผมตัวนี้จะเป็นคันซีสตาร์นะครับผม โดยที่บริษัทเขาจะระบุว่าเป็นคันตกปลาหมึกนะครับผมตัวนี้จะเป็นคันตกปลาหมึกก็คือสามารถตกปลาหมึกได้นะครับผม แต่โดยที่ผมดูแล้วนะครับผมที่ผมดูแล้วมันสามารถตกได้หลายอย่างมากเลยนะครับผมเพราะว่าปลายเขาอ่อนนะครับผมปลายอ่อนก็คือเราสามารถเอาไปตกปลาเห็ดโคนนะครับผมตกกุ้งนะครับผมตกปลากดโอตกได้หลายหลายอย่างมากเลยนะครับผมคันรุ่นนี้นะครับผมตัวนี้เป็นคัน แบงกาไฟนะครับผมลาย X Cross ด้วยนะครับผม ท่อนแรกนะครับผมท่อนโคนเนี่ยจะเป็นลาย X Cross ทั้งคันเลยนะครับผมส่วนท่อนปลายนี่ไม่ใช่นะครับผมคล้ายๆจะเป็นปลาย solid นะครับปลายเล็กๆนะครับผมทำให้มันอ่อนมากเลยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้อ่อนถึงขนาดอัดปลาไม่เข้านะครับผมปลาตัวสักโลนึงเนี่ยผมว่าผมยังเอาอยู่เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ค่อนข้างจะเหนียวอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นของอาชิโน่นะครับผมเป็นคันของอาชิโน่นะครับผมตัวนี้จะเป็นคัน spinning นะครับผมความยาว8ฟุต6นะครับผมเป็นคันแบบ2ท่อนต่อกลางนะครับผมแถมราคาจะพิเศษสุดลองกดดูในตะกร้านะครับจะตะลึงเลยนะครับผมราคาคันนี้นะครับผม แคลีซีอย่างเดียวก็โคตรโคตรคุ้มเลยนะครับผมนะครับ เหมาะสำหรับงานอะไรล่ะอย่างที่บอกไปนะครับผมแต่ถ้าเป็นผมนะครับผมเอาไปตกปลาบนสะพานชายฝั่งดีกว่านะครับผมด้วยลักษณะการกินของปลาจะเล็กๆๆๆก็คือไว้ตกปลาเล็กครับผมว่างั้นเถอะ ปลาใหญ่เดี๋ยวเราเอาเบมิโกะ3152เอาไปลุยนะครับผมส่วนเราจะเล่นปลาเล็กเนี่ยปลาสักประมาณสักครึ่งโลประมาณฝ่ามือเนี่ยตัวเนี้ยเหมาะเหมาะเลยนะครับผม นะครับผมพกพาไปได้ง่ายด้วยนะครับผม ไกด์ทรงเคด้วยนะครับผม ค่อนข้างจะคุ้มเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมนะครับค่อนข้างจะคุ้มมากเลยทำราคามาขนาดนี้นะครับผมอดใจไม่ได้แน่เลยนะครับผม นะครับตัวนี้ก็จะเป็น2ท่อนนะครับอย่าลืมนะครับผมด้ามแบบเป็นด้ามยางนะครับผมนะครับผมถ้าเป็นด้ามก๊อกก็ต้องเป็นพวกสปาร์ตันก็ราคาก็จะสูงกว่านะครับผมแต่ถ้านักรบงบน้อยใช้ได้เลยครับรุ่นนี้นะครับผม นะครับเป็น X Cross ด้วยกาไฟด้วยค่อนข้างจะคุ้มเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม โอเคครับผมครับสวัสดีครับ